ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่ากำลังจะไปด้วยดีกลับกลายเป็นว่าต้องมีเรื่องให้มาสะดุดลงกลางคันนะครับชีวิตของครอบครัวประสานสอนมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณสุกรีกันต่อนะครับ พี่กรีครับพี่กรีเริ่มต้นมาทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยก็ประสบความสำเร็จมาตามลำดับจนกระทั่งขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทคือเป็น Diamond Grand Paradise ใช่ไหมครับตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าพอเราทำงานใน Giffarine เนี่ยรายได้ของเราแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ครับต่อเดือน
ทำช่วงนั้นที่ทำ Giffarine
ครับ
นะครับประสบสำเร็จเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือ
Diamond Grand
Diamond Grand Paradise คนที่3มีรายได้
เป็นขึ้นตำแหน่งเป็นคนที่3ของบริษัทด้วยครับ
ครับ มีรายได้ 2-3 แสนบาทต่อเดือน
ครับเรียกว่าตอนที่ขึ้นใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยทีมงานก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเรียกว่า 2-3 แสนในสมัยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนี่เยอะมากนะครับ
ครับผม
2-3 แสนในสมัยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเยอะมากแต่ปัจจุบันนี้รายได้เกินกว่านั้นหลายเท่าตัวละเกินกว่านั้นหลายเท่าตัวละชีวิตก็ดูเหมือนว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างละทั้งเรื่องในแง่ของตัวเลข ในแง่ของความสุขคุณภาพชีวิตของครอบครัวแต่มีเหตุการณ์ที่มาพลิกผันทำให้ครอบครัวเนี่ยเหมือนกับต้องสะดุดลงกลางคันเพราะผมทราบว่า มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับภรรยาก็คือคุณสำราญ
คุณสำราญ
พี่อึ่งคุณสำราญประสานสอนครับเหตุการณ์ตอนนั้นพี่สุกรีขออภัยนะที่อยากจะคือท่านผู้ชมอาจจะอยากทราบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งนั้น
ช่วงที่คุณดึงเสียชีวิตนะครับ
ครับ
หลังอุบัติเหตุเดือนเมษาแต่มาเสีย
เดือนเมษาปี
ชีวิต ปี51ครับ
51ครับ ประสบอุบัติเหตุและได้มีโอกาสทางรถยนต์ใช่ไหมครับ
อยู่ ทางรถยนต์รถปิกอัพกับรถตู้ชนกัน
ครับ ครับ
ทำให้ผู้โดยสาร ที่นั่งมาบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ครับ
ทันทีหนึ่งท่าน
ครับ แต่พี่อึ่งเนี่ยทราบว่า
แล้วก็
พอเจออุบัติเหตุปั๊บเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลทัน
มา ครับรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล อยู่ประมาณเดือนเศษๆ
ครับ
นะครับ อาการก็ ดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
ได้รับความกรุณาจากคุณหมอ
ครับ
นั่นนายทีมงานไดมอนด์แกนทุกท่าน
ครับ
นะครับไปดูแล
ครับ
ผมดูว่าน่าจะ มีชีวิตรอด
ครับ
ดีขึ้นไปอยู่บ้าน
ออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับไปอยู่บ้านด้วย
เกือบ ไปที่บ้านอีกเดือนหนึ่ง
อืมครับ <laughs>
ดีขึ้นพูดได้ได้ แต่วันที่เกิดขึ้นแค่วันเดียวครับข้ามคืนเดียวแก
ครับ ครับ
ช็อกแล้วก็เสียชีวิตทันที
อืม
ที่โรงพยาบาลนะนำส่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ คือหลังจากประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเดือนเนี่ย เหมือนค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ครับ
แต่พอพักฟื้นที่บ้านได้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งที่เกิดอาการช็อก และจากวันนั้นก็ทำให้เป็นเหตุให้เสียชีวิตทราบว่าการช็อกนั้นเกิดจากมีเลือดมีแผลในกระเพาะและเลือดออก
ครับ
มากผิดปกติ จนในที่สุดก็ถึงขั้นต้องช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปเลยในคืนนั้นต้องบอกว่าจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราทุกคนรู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกับ
เสียชีวิต นะครับ
พี่สำราญหรือพี่อึ่งของเราเป็นอย่างดีนะครับก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ทันทีที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าครอบครัวตอนนั้นผมทราบว่า พี่กรีเหมือนมีฟ้าผ่าลงมาที่กลางหัวใจเลย มีความทุกข์อย่างหนักเคยเล่าให้ผมฟังบอกว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนอย่างรุนแรงเลยพี่กรีช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า มันมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นเราโอเคเรารู้แหละว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวแต่เห็นบอกตอนนั้นชีวิตใช้คำนี้เลยนะฮะหมดอาลัยตายอยากไปเลยในบัดดล
ครับ หลังจากคุณเองเสียชีวิต ก็มานั่ง นะครับ เป็นธรรมดาของการสูญเสียคนที่ เรารัก
ครับ
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม ทุ่มเท กับคุณเองมาเนี่ยเพื่ออนาคตที่ดีของลูกของ ทีมงาน
ครับ
ที่นี่ ผมมันนึกว่าเอ๊ะทำทุ่มเทไปเพื่ออะไร
ครับ
เอาไปตายไปก็เอาไปไม่ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้ อยู่ นานพอสมควร
ครับ
แต่ถ้า มานั่งโศกเศร้า เสียใจ ทีมงาน และอนาคตของลูก
ครับ
จะเป็นอย่างไร
ครับ
ก็มีสติ ตั้ง ทำให้ พลิกชีวิตสู้มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อลูกเพื่อทีมงานเพื่ออนาคต
ครับ
ผมเลยสู้
อีกครั้งหนึ่ง
ต่อครับผม
ตอนที่จิตตกลงไปจากการสูญเสียเนี่ยผมเชื่อว่าผมขอใช้คำนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะพี่สุกรีนะมนุษย์ทุกคนเนี่ยพอเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนฮะที่จิตเนี่ยหลุดไปละตกลงไปละ ชีวิตตอนที่จิตมันตกลงไปตอนนั้นรู้สึกไม่อยากได้หมดอะไรตายอยากนี่เป็นอย่างนั้นอยู่นานแค่ไหนฮะ
ประมาณ ปีเศษๆครับ
ประมาณปีเศษๆ
เสร็จ แต่
เพราะ
รายได้ ทุกอย่างยัง
โอ้ยังมีรายได้หลายแสนบาทอยู่แต่ตอนนั้นใจมันไม่สู้
เหมือนเดิม ครับ ใจไม่สู้ครับผม
ถ้าพูดง่ายๆใจมันไม่สู้มันรู้สึกท้อแท้แล้วก็ห่อเหี่ยวไปแล้วเพราะรู้สึกแผนการที่เราวางไว้มัน ฝันจริงๆไม่ได้สลายนะแต่เราคิดว่ามันสลายเพราะภรรยาเราไม่อยู่เพราะภรรยาเราไม่อยู่
ครับ
แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่านึกถึงทีมงานนึกถึงอนาคตของลูก
ครับ
พอกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจากเดิมฮะหน้าที่ที่ คนเป็นแนวหน้าพี่อึ่งเนี่ยคุณสำราญเป็นคนพูดเป็นคนแนะนำเรียกว่าเป็นคนโอ้โหเขาเป็นคนพูดเก่งมากนะคุณสำราญเนี่ยแต่พี่กรีซึ่งเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาดูแลทีมงานเองมาลุยงานเองตอนที่กลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
หลังจากที่ เราคุกคีอยู่ตรงนี้มานานก็ได้ แรงใจจากท่านอาจารย์เอกอาจารย์สุรศักดิ์
ครับ ครับ
ไม่มีใครพูดเก่งตั้งแต่กำเนิด
ครับ
ทุกอย่างมันสามารถฝึกพัฒนาได้
ครับ
ตรงนี้ผมเอามาเป็นแรงใจ
ครับ
ทำให้ชีวิตในวันนี้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ดี
ตอนนี้สามารถพูดหน้าเวทีคุยกับคนนู้นคนนี้ได้อย่างสบายๆโค้ชดูแลทีมงานได้อย่างเต็มที่
ก็พยายามที่จะให้มันดีที่สุด
ครับผมทีนี้พอเราเริ่มต้นกลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งเรามีวิธีการทำงานต่อเนื่องยังไงครับเพราะผมทราบว่าเครือข่ายที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมีจำนวนมากเรามีการแบ่งเวลาบริหารงานและดูแลทีมงานยังไงบ้างครับ
ผมจะทำงานเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็คืองานพื้นฐานที่คุณหมอพูดตลอดเวลาว่า งานพื้นฐานต้องได้ก็คือ
ครับ
หาสปอนเซอร์ผู้บริโภคเข้ามาในเครือข่าย
ครับ
ให้ได้เดือนละ10 คนถึง20 คน
เราก็คุยไปเรื่อยหาไปเรื่อยคุยไปเรื่อยครับเราก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไม่หยุดเลยส่วนหนึ่งคือสปอนเซอร์
ครับผม ในส่วน ครับผม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ นักธุรกิจที่เขาอยากจะทำ
ครับ
เครือข่าย
ครับ
ก็มานั่งคุยปรึกษาวางแผนร่วมกัน
อืม
ฝึกพัฒนาไปพร้อมๆกัน
ครับ
ทุกคนมีรายได้ทุกคนมีเป้าหมาย
ครับ
ที่ตั้งไว้ไปด้วยกันก็
ครับ แปลว่ามีกลุ่มที่อยากทำธุรกิจเนี่ยเราจะมีนัด
เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
meeting เจอกันอยู่บ่อยๆ
ครับ
นะวางแผนการทำงานร่วมกันส่วนแรกสปอนเซอร์เราก็สปอนเซอร์ไปของเรา
ครับ
ส่วนที่2ทีมงานที่อยากทำธุรกิจนัดมาคุยนัดเจอกันบ่อยไหมฮะกับทีมงาน
ก็เจอกัน เดือนละ 2-3 ครั้งครับ
เดือนหนึ่ง 2-3 ครั้ง
ในทีมงานที่ทำเป็นธุรกิจ
ครับครับ
แต่ว่าคนใหม่นี้เรา ทำประจำอยู่แล้ว
ครับ
ภาคสนามทั้งที่ศูนย์
ครับ
ตลอด
ครับ
เวลาครับ
หลังจากที่พี่สุกรีกลับมามีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งและลูกชายทั้งสองคนได้เข้ามาช่วยคุณพ่อยังไงบ้างไหมครับ
คือตอนนี้ ผมยังไม่ได้ ให้เขา ทำเต็มที่ครับ
เต็มที่นะ ครับ
แต่เขารู้ว่า สิ่งที่มีที่ได้ผมจะพูดกับเขาตลอดว่า
ครับ
เราไม่ใช่คนร่ำรวยมาก่อน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มีที่ได้ที่ เกิดขึ้นในวันนี้
ครับ
เพราะว่า Giffarine ทั้งสิ้น
ครับ
เขาบอกว่าถ้าจบแล้วหนูอยากจะทำงานอะไร
ครับ
ทั้งคู่บอกว่าจะมาทำ Giffarine นี่แหละเป็นแรงใจส่วนหนึ่งที่
อืม ครับ
ปัจจุบันเขาก็ช่วยได้ในบางเรื่อง
ครับ
นะครับพวกสื่อ พวกเอกสารต่างๆซึ่งมันเป็น ข้อมูลทาง
ที่เราใช้ทำธุรกิจ
เครื่องมือ ครับผมใหม่ๆมัน
ครับ ก็วัยรุ่นลูกชายคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้22ครับปี
ปีนี้22
จะจบปีนี้ครับ
ครับลูกชายคนที่2อะครับ
ปี20ปีครับ
20อ๋อก็ห่างกัน2ปีเรียกว่าเป็นหนุ่มน้อยกันทั้งสองคนเลย
ครับ 2 ปี ครับผม
นะครับก็เรียกว่าลูกทั้งสองคนนี้เป็นกำลังใจละเพราะเขาบอกว่าเขาจะมาช่วยทำธุรกิจ Giffarine ต่อ
ถูกต้องครับ
มันทำให้เรามีแรง
มีแรง
ฮะ
พลัง
มีพลังที่จะสร้างต่อ
เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ตรงนี้ให้เขาทั้งคู่นะ
ครับผมและทีมงานที่ติดตามเรามาที่เราดูแลช่วยเหลือวันนี้ที่ประสบความสำเร็จมีหลายท่านไหมฮะ
มีมากมายครับแต่
ครับ
ท่าน สุเมธศรีเฉลียว
ครับ
คุณจิตนาอุปนิสากรครับ
อุปนิสากร ครับ
แล้วก็คุณ
เกรียงไกรพี่ติ๋มที่อยู่อุดรด้วยนะคุณเกรียงไกรคุณคณิษฐาแสนนามวงศ์ครับครับ
เกียงไกร ครับผม ศึกษา ครับแล้วก็คุณแดงอุไรซึ่ง
ครับ
จะขึ้นแกนเร็วๆนี้ไอ้ไดมอนด์แกนไวๆนี้เหมือนกันครับ
อ๋อครับ
3-4 ท่าน
ครับครับ
แล้วอีกหลายๆส่วนตามมาก็มากมายครับ200
ครับ
กว่าชีวิตครับ
ครับผม200กว่านี่เฉพาะเป็นผู้นำ
เป็นผู้ active เป็นพาราไดซ์ขึ้นไป
อ่า เป็นพาราไดซ์ขึ้นไปแต่ถ้าจำนวนคนอยู่ในเครือข่ายจริงๆเลยทั้งหมด
8-9 แสนรหัสครับ
8-9 แสนรหัสแล้วจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่านี่ก็เป็นผลของกำลังใจนะครับที่เราลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งผมก็เชื่อว่าชีวิตของเราเนี่ยเราคงอาจจะเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับที่ อาจจะทำให้ชีวิตมันเหมือนสะดุด แต่เมื่อเราตั้งสติได้ไอ้สิ่งที่เรามองว่ามันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นอุปสรรคไปแล้วนะครับทีนี้พี่กรีเริ่มต้นกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยทีนี้เราวางแผนการทำงานในธุรกิจ Giffarine เนี่ยในอนาคตเราวางอะไรไว้บ้างครับเพราะจริงๆวันนี้ก็เป็น diamond แล้วล่ะใน ขั้นต่อไปเราวางแผนอะไรไว้บ้าง
ครับสิ่งที่ผมวางแผนไว้ในตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ทีมงานที่ตามกันมาเนี่ยเขาได้ประสบสำเร็จเหมือนกับเรา
ครับ
ได้ มีความสุขมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคาดหวังไว้
ครับ
ได้มากที่สุด
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่ผมทำวันนี้ก็เพื่อ ลูกชาย2 คน
ครับ
ที่ Giffarine ชัดเจนมากก็คือเรื่องมรดกตกทอด
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
ครับ
เพื่อลูกหลานของเรา
นี่ก็เป็นเป้าหมายที่เราจะทำต่อไป
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกับคุณสุกรีกันต่อนะครับว่าผมอยากทราบเหมือนกันว่าความทุ่มเททั้งหมดที่ทั้งพี่สุกรีและคุณสำราญเนี่ยได้ทุ่มเทลงไปในธุรกิจของ Giffarine วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง จากธุรกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จเราอยากรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจากนายทหารกับสุภาพสตรีที่เคยเปิดร้านเสริมสวยและเคยมีหนี้หลายล้านบาทเนี่ยหลังจากก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ Giffarine ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine เซรามายที่สนับสนุนรายการของเราครับ